สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูเกราะที่แสนจะพลิ้วดัง Neo The Matrix ที่มีชื่อว่า The Beast Dive นะครับ The ผมไม่น่าเติมให้เขาเลย เกราะจะมีชื่อว่า Beast Dive นะครับ เกราะนี้วิธีได้เพียงแค่เราเอาชนะด่านไซเบอร์ล็อกในระดับ Normal และระดับ Elite เพียงแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ แล้วเกราะมันก็จะไปอยู่ที่ตู้สุ่มเกราะนะครับ เมื่ออยู่ที่ตู้สุ่มเกราะแล้ว เราอยากได้เอามาใช้ เราจะต้องมาสุ่มที่ตู้สุ่มเกราะนะครับ แล้วก็ใช้ตังค์นะครับ สุ่มหา เมื่อเจอก็ได้มาแล้วนะครับ ผมแค่นี้แหละครับ วิธีหาเกราะ Beast Dive นะครับ เป็นเกราะที่โคตรพลิ้วเลย ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ก่อนผมเพิ่งมาเล่นเร็วๆนี้เลย ก็เลยทำให้รู้ว่า เกราะนี้มันใช้ได้ทีเดียว เป็นเกราะที่พลังสายฟรีสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ขอให้เพียงแค่เล่นบ่อยๆ ปลดล็อกไซเบอร์ล็อกครั้งแรก และก็ไปสุ่มตู้สุ่มเกราะ มันก็จะได้มาแน่นอนครับผม เพราะว่าเกราะของ map นี้ยังไม่เยอะนะครับ เมื่อมันไม่เยอะ เดี๋ยวมันก็ได้มาเอง และเลเวลเกราะก็จะเลเวล 10 เองนะครับ ขอแค่อาศัยลูกขยันนะครับอ่ะมาดูครับเกราะนี่เห็นไหม มีเขาควายด้วย <laughs> มันเป็นหมวก ผมเดานะ มันเป็นหมวกเกราะ มันเป็นหมวกชุดเกราะของบอสนะครับ เมื่อเราได้ชุดเกราะของบอสมา เราก็จะได้ skill ของบอสมาด้วย skill ของบอสคือ ความพลิ้วแบบวิบวิบวับวับวิบนะครับ วิบวิบวับวับยังไง เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ได้ดูไปแล้วใช่ไหมครั้งแรกผมมากดให้ดูนะครับ มันใช้ mana ไม่เยอะนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> แล้วเกราะนี้นะครับ ถ้าใครมีเขาเรียกอะไรอัญมณีแบบนี้เรียกอะไรนะ หินเหรอไม่ใช่ดิคริสตัลโอ้ยนึกอยู่ตั้งนาน <laughs> เล่นหลาย map จัด map นี้นะครับ ถ้าใครมีคริสตัลเยอะผมแนะนำเลย ถ้าเบื่อเกราะ Warlord เกราะเรียกมังกรแล้ว หรือเกราะ Dark Knight พวกเกราะเทพทูอะไรต่างๆนะครับเราสามารถเอาคริสตัลมาตี limit break เกราะนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีความพลิ้วมากยิ่งขึ้น และก็เพิ่มเลือดด้วย เกราะนี้มีแต่ความพลิ้วนะครับ ไม่เพิ่ม damage นะ พวกเกราะที่เพิ่ม damage เท่าที่ผมลองดูนะ เกราะที่เพิ่ม damage หนักที่สุดคือเกราะสุดเท่ Warlord Dark Knight ไม่ใช่ดิเขาชื่อ Warlord นะ วอลอร์ด <laughs> จำไม่ได้ ผมขอเรียกว่าเกราะเรียกมังกรแล้วกันนะครับ เกราะเรียกมังกรตัวนั้น damage น่าจะหนักที่สุดแล้วครับรองลงมาคือเกราะ Elite Dark Knight นะครับ มันก็จะเด่นคนละแบบนะ อีกเกราะไอ้เกราะเรียก พอดีลืมชื่อนะครับขอโทษไอ้เกราะเรียกมังกรน่ะมันจะเด่นตรงที่ เป็นเกราะที่ทำความเร็วในการฟาร์มนะครับแล้วก็ damage ก็หนักด้วย มังกรก็ช่วยทำ damage หนักด้วยอีกหนักยังไง ลองไปเอามังกรมายิงใส่ตัวเองครับเดี๋ยวก็รู้ว่าหนักไม่หนัก <laughs> ถ้าใครอยากฆ่าตัวตายนะลองได้ครับอ่ะมารีวิวเกราะนี้ดิอูพูดเกราะอื่นซะแบบนานเลยเกราะนี้นะครับสรุปง่ายๆ skill เขามันจะ warp ไป warp มาค่อนข้างดีเลยสามารถหลบ skill ไม่ว่าจะเป็นบอสด่านไซเบอร์ล็อกด่านอามุน แม้กระทั่งด่านล่าสุดผมลองกดล่วงหน้านะหลบทันนะครับก็คือ ด่าน Aradite Chapter 2 ไม่ใช่ Chapter 2 ดิ EP 2 แล้วกันก็ Chapter 2 ถูกแล้ว Chapter 2 นะครับหลบได้ skill หนึ่งก็คือ skill เปรมิดนะครับเราต้องกดล่วงหน้าสักปึ๊บปึ๊บ 2-3 ครั้งนะครับมันถึงหลบได้นะส่วน skill แบบฟิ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 บอันนั้นหลบไม่ได้นะครับ skill บอสของ Aradite Chapter 2 นอกนั้นคือหลบเกือบได้หมดต้องบอกว่าเกือบได้หมดนะครับเพราะว่าไม่ได้หมดสักทีเดียวนี่แหละครับคือชุดเกราะสุดเท่ใครที่เบื่อเนี่ยผมแนะนำเลยเกราะนี้นะครับสามารถเอามาเล่นได้ตีบวกให้เขาสักเลเวล10และไป limit break ถ้ามีคริสตัลเยอะนะครับ มันก็จะพลิ้วแน่นอนครับแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ช่วยเขาตีนะครับเพราะว่าผมจะรอหลบจากไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> สองผู้เล่นที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เลยใหม่ขนาดไหนโอ้ย <laughs> คิดเอาแล้วกันโอ้โห ใครที่เล่นใหม่นะครับแล้วเล่นด่าน Dark Moon ผมแนะนำอย่าไปปะทะตัวนี้นะเพราะว่า damage เขาหนักพอสมควรถ้าเกราะไม่ตีบวกเลยเลือดจะลดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเห็นตัวอย่างไหมนั่นแหละตัวนั้นแหละครับนี่คนที่ warp ไป warp มานะครับ นี่แหละครับคือ skill ของเกราะ Beast Dive นะครับ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาใช้ให้ดูเลยว่าเกราะนี้มีความเท่ดัง Neo The Matrix ยังไงนะครับคอยดูครับฟึบ ฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบเอา <laughs> สิบปากว่าไม่เท่ากับลงมือทำโอ้โหคำนี้ผมบัญญัติเองนะหลบไม่ทันครับกดช้าไปนิดนึงโอ้โห ถ้าเราจะเห็นบอสใช้ skill เกือบทุกตัวครับผมแนะนำเลยให้กดล่วงหน้าสักวิ2วินะครับอย่ามั่นใจในพลัง ping ของตัวเองนะครับเพราะว่าแบบนี้ผู้เล่นต่างประเทศหรือคนโซนเท่าที่ผมเล่นมานะจะเจอคนญี่ปุ่นเยอะที่สุดนะครับดังนั้น ping เราจะ lag ได้นะครับให้กดล่วงหน้าสักวิ2วินะครับมันจะมีโอกาสหลบพ้นนะครับโอ้ยเพื่อนจะยิง RPG ผมใส่ทำไมนี่เห็นไหมกำลังจะทดสอบเลยอ่ะนี่เห็นไหมครับโอ้โห ดูมานาผมดิ เห็นไหม เหลือเฟือครับ เกราะนี้โอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ หลบไปหลบมาครับ แต่ก็ยิงบ้างครับ เดี๋ยวเพื่อนว่า เห็นไหมปิ้ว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 โอ้โห สนุกสนุกปิ้วปิ้ว <laughs> โอ้ตายเลย มานายังเหลืออีกเยอะเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกราะสายพลิ้วของ Neo Dramatic ชื่อว่า Beast Dive นะครับ ใครที่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถเอาเกราะนี้มาใช้ได้เลย เพียงแค่ลงกับผู้เล่นคนอื่นที่เขาเล่นมาก่อน และให้เขาพาลงด่าน Cyberlock เอาชนะในระดับ normal ปกติ รวมกระทั่งในระดับ Elite เราก็จะสามารถปลดล็อกเกราะนี้มาได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เพียงแค่เอาตังค์เมื่อมีตังค์เยอะใช่ไหมครับ เราก็เอาตังค์ไปสุ่มหาเกราะอื่น เมื่อมันได้เกราะ Beast Dive ซ้ำแล้ว เกราะก็จะ up level ให้นะครับ เป็นตามลำดับเลยเลเวล2เลเวล3เลเวล4จนไปถึงเลเวล10นี่แหละครับ แล้วคราวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเราเคลียร์ภารกิจแต่ละด่านเรียบร้อยแล้วให้มากดตรง NPC ตัวนี้นะครับ For the Dark Knight เอ้ยไม่ใช่คนละ map <laughs> For the Dark Empire นะครับ แล้วเราก็จะได้รางวัลเป็นตังค์มานะครับ นี่แหละครับคือสรุปรีวิวเกราะ Beast Dive นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ